สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ชแนลวันวินครับผมวันนี้ผมจะกลับมาเล่นเกม W2K23 เหมือนเดิมครับก็มันไม่ค่อยได้ทําคลิปแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมผมก็เลยไม่ได้ซื้อแผ่นใหม่หรือภาคใหม่มาตอนนี้ก็ PS5 Pro ก็ออกมาแล้วนะ ลองเกรงว่าเคาะสนิมเท่างหร่บางกุ่มนี้ผมลืมไปแล้วเนี่ยทุกวนี้มันจะมีเนื้อเรื่องโคฟี่คิงตันกับซาเววูดครับมันจะเป็นแ um. นวแบบว่าทีมยูเดราอย่าทีมยูเดจะเหมือนสปูนแ้เรื่องให้ม hmm. ันท yeah. ีมแตกนะ ผมก็ไม่ได้ตามดับ e ยูหร e ือีนานบิ e ๊กอีเก็บเหรอครับหายจากจอเลยเอาหูตั้งแต่โคดี้มานี่เพิ่งจะเริ่มกลับมาดูนะสนุกขึ้นเยอะเลย อย่างนั้โอ้โหง่หายไปโอ้ยเยี่ยมผมก็ยังมองว่ามันก็ยังสนุกอยู่นะสำหรับเกมมวยปั้มไม่ว่าจะภาคนี้หรือภาคใหม่โอ้โหเฮ้ย ขึ้นเถินบัคเกิลไปแล้วยังไงล่ะกูโลกได้ปี๊บไดดีทีฮันน่แห่มันแก้ท่าว <eraser. S 2> okay. <concent> ่ะโอ้แย่แล้วไงหนู นี่กูเพื่อนมึงนะอ้าวเฮ้ยเปิดตายแบบนี้เฮ้ยมึงไปซะเมือ่อเอา้าวิ่งไม่กดด้วยกูยไม่กดมา แล้วกูรอใส่ท่าให้ตาย,ตายมึงเลยพาระได้คลิกฮันแน่จะต้องมีเนื้อเรื่องละใครอะบิ๊กอีไงะผมว่าการกลับมาเล่นครั้งนี้ในแมตช์แรกผมน่าจะแพ้ละมั้ง เอ้ยบ okay, ิ๊กอิมเข้าข้างซาเวียวูดหรอวะเดี๋ยวให้โคฟี่ย้ายไปอยู่ LWO ซะหรอกแม่งมีแต่เพลแล้วก็ไม่ยอมออกมาด้วยนะขึ้นไอ้ กอดวัดสองคอร์ทไนเอ้อเอ้อเออเขียละไม่ทัน โอ้โหโดนทิ้งต่อครับมาดิเอาเอาเอามาดิเวินจูเทคนิคเอากูก็เทคนิคเนี้ยกูก็เทคนิคไอ้สัตว์กระโดดคอสบอดี้เข้าไปขึ้นเชือกอีกทีครับ เออเออกดเลยครับเล็กดอกอ้าวแม่งออึ้องโง่เอาโอเอาดิเอากดไปดูปุ่มเล็กน้อยอื้อ้าเอ๋ออ๋ออื้อจัดลูก Because Byron is quivering in fear next to me. Or I get nervous when the <coughs> fuck comes out here, guys. Look at my neck. Copy a kind connection with the WWE Universe, and we are seeing it here. Copy <coughs> <Koshy coughs> has the power of positivity coursing through veins. มมีท่าไม่ตายอะ,อะไรบ้างวะไม่ให้นี่นี่ซิกเนเจอร์ดิอาวาชิบหายแล้วมันแก้ได้เอาดีเอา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 ,อาโอ้ยโสดเฮ้ยมันแก้ได้แล้วมันทิ้งสอกใส่กูซะด้วย จบครับแบบนี้ฮะฮยฮุ้ยเกือบไปแล้วโอ้โอโอสิงเนเจอร์มึงเยอะยังวะไอสัตว์น้อนนิ่งเลยทีนี้โ,แนนโ้แล้วสองรอบด้วยอะ ไม่ได้วะจบแล้วครับจบแล้วอ้อาวจริงมันน่าจะชนะได้วะถ้าผมมีเวลาผมจะไปเล่นข้อสนิมตัวเองสักหน่อย ไม่น่ายากขนาดนั้นนะเวเอาไปถล่มวิกอีแม่เลยเฮ้ยแม่งเอาเ <c oughs> พลงเปิดตัวมาทำเสียจังหวะเลยโ <c oughs> มเมนตั้งกำลังได้นะตอนแรกๆก,ก็ประมาณนี้ครับถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาทำลงคลิปมวยป้าหมินนั่นแหละ ถ้ามีเวลาเล่นนะนะก็จะลงช่วงเย็นๆอย่างนี้แหละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ